หอมห่วยๆเลยหอมเน่า ครับผมนี่ครับลาบนกครับพี่น้อง ลาบสูตรสร้างหน่อยนะครับเด้อเด้อสูตรสร้างหน่อยกินแบบง่ายๆครับผมสูตรสร้างหน่อยครับ นี่ครับ ครับผู้ลงคนกับผู้ลงคนกับใส่บักนาวได้พี่น้องแต่ว่าผู้ลงคนมักผมเอาบีเอาบีง่วงมาใส่นะครับบีแบบว่า สวัสดีครับ มาพบกับช่างน้อยพาเพลินคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ด กับข้าว สู่พี่น้องกินคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย ว่าสิมาลาบนกพี่น้องมื้อนี้ลาบนกกินกับผักกระเดาอ่อนครับพี่น้องผักกระเดากำลังปงดอดหยอดใหม่ครับพี่น้องโอ้แบบแซ่บเด้พี่น้องลาบนกกับผักกระเดาครับผม ลาบนกแบบสไตล์สไตล์บ้านๆครับผมแบบสไตล์สร้างน้อยครับพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆครับผมบ่ได้ยากครับพี่น้องไปพี่น้องไปไปรับชมกันพี่น้องไป พี่น้องนี่หลังหลังจากที่ เขาคั่วแล้วก็มาย่างเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็มาฟักครับพี่น้องนี่ครับครับนี่ครับฟักมาฟักเลยพี่น้องฟักเลย ฟักใส่กันครับพี่น้อง ฟักมุนๆครับพี่น้องฟักเลยครับกระดูกกระแทมกันได้ครับผม ฟักใส่กันเลยครับผม ฟักครับผมฟักมุนๆครับผมฟัก ครับแบบง่ายๆง่ายๆครับผมแบบกินง่ายๆอาศัยสไตล์อาหารบ้านเฮาครับผมอาหารธรรมชาติครับพี่น้อง ลาบนก ฟักมุนๆครับคือว่า กระดูกไอ้กระดูกมันมุนเพราะว่านี่น้ำเวลาเขากินจังสิยำง่ายนะครับผมมุนๆครับ นกหลายตัวด้วยครับผมนก ครับนกงามๆเป็นตาแสบด้วยพี่น้องลาบนกครับ อันนี้เฮ็ดแบบสไตล์สร้างหน่อยครับเฮ็ดแบบสไตล์สร้างหน่อยแบบเฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆนะครับผมง่ายกินง่ายๆสไตล์สร้างหน่อยเลย นี่ครับผม ที่เวียดบ้านๆครับคนอีสานบ้านเฮาครับผมกินง่ายๆครับผม โอเคครับแล้วติดตามนะครับเนาะ หลังจากที่เฮาฟักแล้วพี่น้อง เอาไปใส่หม้อที่ไปใส่น้ำปลาแดกที่เฮากำลังต้มไปพี่น้องมา น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกครับพี่น้อง น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกครับแบบก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวง่ายๆง่ายๆครับพี่น้องสไตล์ช่างน้อยครับผม สไตล์ช่างน้อยครับ คนช้าก็ได้ จัดครับผม มันเป็นสิ่งที่จะเสียบพี่น้องเอ้ย เอาละ ลาบนกเฮ้ย เขาหันห้อนเด้เนาะพี่น้องเนาะ ไอ้พี่น้องเรื่องกินน้ำกันพี่น้องเดี๋ยวหลับให้พี่น้องสู้พี่น้องกิน น้ำไหลขวดบุ พอดีเนาะ พอดีแล้วพอดีแล้ว ผักไว้จังน้อยครับก่อน พอดีพอดีดีขนาดที่เจียจังน้อยน้ำปลาแดกที่เจียจังน้อยจะใส่หลายครับจีแซ่ อืมพอดีพอดีมาเออพอดีเดี๋ยวครับผมนะครับประมาณนี้พี่น้อง ครับ พอเขาต้มแล้วจั่งซี้แม่นบ่บัดนี้เราก็พักไว้จักหน่อยให้มันเย็นจักหน่อยเราจั่งปรุงเครื่องแล้วเอาผักใส่เพื่อว่า เวลาเราเอาผักลงนี่ผักจั่งสิบ่ยุบนะพี่น้องให้มันเย็นจักหน่อยจักก่อนครับพี่น้องนะครับพี่น้อง พี่น้องเราเดี๋ยวเราก็ใส่พริกผงครับพี่น้อง แต่แต่มักนะครับมักเผ็ดใส่หลายมักบ่เผ็ดก็ใส่หน่อยครับพี่น้องสไตล์สร้างหน่อยเพราะว่ามันแบบว่าแต่แต่มักเผ็ดมักบ่เผ็ดเจ้าพี่น้อง ข้าวคั่วจักหน่อยครับพี่น้องข้าวคั่วจักหน่อย สไตล์ลาบสไตล์ลาบบ้านเฮานี่ครับผม ชูรสจักหน่อย ชูรสเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกสูตรพี่น้องใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะพี่น้องเด้อ จังคัก ครับน้าวลงไปเลยครับพี่น้องน้าวลงไปเลยน้าวเดี๋ยวแต่มักผู้ใดมักสมก็ใส่หลายครับพี่น้อง ครับผักที่ซอยไว้คือว่าก็มี ผักหอมแล้วก็หอมปีผักเนี่ยครับพี่น้องผักพื้นบ้านเฮาผักใส่ลาบแหละพี่น้องแต่ว่าผมนี่มักใส่ลูกโดดน้ำเวลาย่างเขาคุยนี่สิคุยถือโดดทีพี่น้อง มักเผ็ดก็เอาลูกโดดใส่น้ำใช่ไหมพี่น้องครับ ครับง่ายๆพี่น้อง อืมคือหอมห่วยๆละบัด หอมห่วยๆเลย พี่ใส่จังไรก่อนครับ พี่จังไรก่อน ครับเผ็ดๆจังหน่อยจังเสียบ ลาบก็บ่ต้องให้มีน้ำหลายโพดครับพี่น้องจังบ่แสครับมันจะกินง่ายครับพี่น้อง หอมห่วยๆเลยหอมเน่า ครับผมนี่ครับลาบนกครับพี่น้อง ลาบสูตรสร้างหน่อยนะครับเด้อเด้อสูตรสร้างหน่อยกินแบบง่ายๆครับผมสูตรสร้างหน่อยครับ นี่ครับ ครับผู้ลงคนครับผู้ลงคนกับใส่บักนาวได้พี่น้องแต่ว่าผู้ลงคนมักผมเอาบีเอาบีง่วงมาใส่นะครับบีแบบว่าเขาเจ้าขายมันร้านค้าครับบีง่วงมาสิใส่บักผมก็ใส่ผมได้ครับพี่น้องหลายแบบครับพี่น้อง ลาบนกครับพี่น้อง ไปพี่น้องเดี๋ยวไปกินกันพี่น้องไป ครับพี่น้อง มาหาอันเอาผักไปกินครับลาบนกกันครับพี่น้องครับผม นี่นะครับผักสดๆครับพี่น้องสดจากต้นเลยพี่น้องสดสดพี่น้องเบิ่งเอาครับครับ ครับสดจากต้นเลยครับพี่น้อง นี่ครับสดๆจากต้นเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับผม นี่ครับผักกระเดาสดจากต้นแน่นอนครับผมไม่จากสดสดจากต้นเลยครับพี่น้อง ครับผม สดจากต้นเลยครับ ผักกระเดาไปว่าไปเดี๋ยวผักกระเดาไปว่าบ่ขมมันไหนนะครับผม ขมแบบว่าบ่ขมบ่ขมปิริตนะครับขมแซ่บทีนะพี่น้องผักกระเดากินกับลาบกันลาบนกกันครับพี่น้อง นี่นะครับบรรยากาศพี่น้องอากาศตรงไฮตรงหน้าครับผม ตรงไฮตรงหน้าครับ นี่ครับสดแน่นอนครับพี่น้องสดแน่นอน ไปพี่น้องไปกินกับลาบไปพี่น้องไป เรียบร้อยพี่น้องลาบนกครับผม มาได้พี่น้องเด้อมากินน้ำกันพี่น้องลาบนกแบบแซ่บสไตล์สร้างหน่อยนะครับเด้อ นะครับลาบนกครับพี่น้อง จะแซ่บเลยพี่น้องดูกัน แบบแซ่บ ครับผักกะเหล่าครับ สดจากต้นพี่น้อง สดจากต้นแน่นอนครับ นะครับ มาพี่น้องมา ผมเอาลำอยู่ครับ ครับพี่น้อง นี่ก็ จบคลิปไปเพียงเท่านี้เท่ากันพี่น้องที่ขอลาพ่อแม่พี่น้อง กินลาบนกก่อนเก็บกันนะพี่น้องเด้อ แล้วก็ คลิปต่อไปทางหน่อยจะมาเฮ็ดหยังสู่พ่อแม่พี่น้องกินซอย กดเป็นกำลังแรงใจกดติดตามให้กำลังแรงใจสร้างหน่อยเด้อครับเด้อฝากไว้นำแน่ครับผมกดถูกใจแล้วก็ติดใจให้นำแน่ครับผม กดติดตามนะครับเป็นกำลังแรงใจให้สร้างหน่อยนำแน่ครับผมต่อไปก็จะเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับผม เฮ็ดกับข้าวสู่พ่อแม่พี่น้องกินถึงเก่าแหละพี่น้องสไตล์สร้างหน่อยพี่น้องแบบสบายๆกินง่ายๆครับพี่น้อง ครับมากินกินด้วยกันได้อพี่น้องเด้อกับคลิปนี้ผมก็ได้ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับผม